ตายให้มีสไตล์ฮะดีไซน์การเสียชีวิตของเราไว้ซึ่งสำคัญนะสำคัญมากๆเลยนะโดยเฉพาะคนไทยนะกลัวที่จะพูดถึงความตายแล้วสุดท้ายไอ้ความตายนั่นแหละสร้างภาระให้กับคนที่เรารักไม่ว่าลูกหรือหลานนะพอเราไม่อยากนึกถึงความตายเราก็เลยไม่ได้เตรียมความพร้อมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินเรื่องของการเป็นอยู่หรือแม้กระทั่งถ้าปัจจุบันนี้เนาะเรื่องของ password สารพัด password password ธนาคารหรือใครเล่นพวกเงินดิจิทัลไปเก็บสินทรัพย์ดิจิทัลไว้นะฮะอันนี้ password นี่ลูกหลานไม่รู้นะก็คือศูนย์ไปเลยฝากธนาคารไม่ได้ให้ password ไว้ยังพอจะเอาหมายศาลอะไรไปว่าฉันเป็นทายาทให้ธนาคารปลดเซฟให้ยังพอทำได้อยู่แต่ถ้าเป็นดิจิทัลยากเลยนั่นดังนั้นการตายเนี่ยต้องเตรียมตัวนะฮะหรือว่าหลังตายเองงานศพเองบ้านเราเนี่ยก็เดือดร้อนกันเยอะนะฮะเพราะว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้สั่งเสียไว้ก่อนว่างานศพจะเอายังไงแล้วพอเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเป็นพ่อแม่นะก็จะเป็นภาระกับลูกที่ต้องจัดงานให้ใหญ่ที่สุดเพราะว่ากลัวชาวบ้านจะนินทาอันนี้เป็นวัฒนธรรมที่อาจจะไม่ถูกต้องนักนะฮะพอพ่อแม่เสียไปแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นเราต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อจัดงานศพให้มันไม่ให้โดนครหานะแล้วก็ต้องมาวัดเอากับเงินใส่ซองว่าจะคุ้มค่าไหมซึ่งหลายกรณีก็ขาดทุนนะพอขาดทุนก็กลายเป็นหนี้สินโดยตัวพ่อแม่ถ้ารู้ก็อาจจะลำบากใจนะในสวงสวรรค์นะแต่ถ้าพ่อแม่รู้อย่างนี้แล้วเนี่ยหรือพวกเรากันเองเนี่ยรู้อย่างนี้แล้วเราสั่งไว้ก่อนนะว่าถ้าเราฉันตายนะให้ทำแค่สองวันนะสามวันนะถ้าแบบเนี้ยพอเราตายไปจริงลูกหลานทำแค่เนี้ยไม่มีมหรสพตามที่เราสั่งไว้เนี่ยชาวบ้านก็นินทาไม่ได้เพราะว่าเราก็บอกว่าเราทำตามคำสั่งบุพการีเห็นไหมฮะดังนั้นเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับผมคลิปนี้มาแตะให้แค่นี้ก่อนแล้วกันว่าก่อนตายเนี่ยให้เตรียมความพร้อมแต่ยังตายแบบไม่มีสไตล์นะ <laughs> อันนี้แบบตายอย่างมีสตางค์เหลืออยู่เดี๋ยวตายอย่างมีสไตล์เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปคลิปหน้าแล้วกันครับ